กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Toyota REVO เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Toyota REVO นะคะ เป็นยาง Toyo Tire รุ่น Open Country AT Plus นะคะ ไซส์ 265/60 R18 โตโยรุ่น Open Country AT Plus นะคะ เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะ แก้มยางเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้าภายใน 60 วันนะคะ ลูกค้าสามารถมาเคลมเส้นใหม่ได้ฟรี เดี๋ยวเราจะไปดูตอนเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Toyota REVO ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยางโตโยไทยรุ่น Open Country AT Plus นะคะ ไซส์ 265/60 R18 ลวดลายยางก็เป็นดอก AT เหมาะกับลูกค้านะคะ สายลุยหรือว่าจะวิ่งบนถนนทั่วไปก็ดีนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนนะคะ ที่สำคัญเป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นแท้นะคะ ทางร้านมีบริการหลังการขายให้ ไม่ว่าจะเป็นสลับยางของล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Toyota REVO มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ